สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป เรื่องเล่าเขาและคุณนะคะซึ่งเราก็ไม่ได้อัปเดตนะคะ คลิปหัวข้อนี้มาประมาณ 2 วันได้ละ 2-3 วันไหม เพราะว่าอยากจะให้แบบเคลียร์พลังงานนิดนึง อยากให้แบบว่ามันเป็น energy ที่แบบ โอ้ย happy ไม่ดราม่าบ้างอะเนาะหลังๆมารู้สึกว่าเจอแบบออกแนวดราม่าแต่รอบที่แล้วมันก็ไม่ดราม่านะใช่ไหม อ่ะก็อยากจะรู้ว่าการเคลียร์พลังงานในส่วนนี้มันจะช่วยได้ไหมนะคะนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า ในส่วนของเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะใน EP นี้มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรไหมนะซึ่งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะต้องขออนุญาตอธิบายนิดนึงว่าในส่วนของการเปิดไพ่เรื่องเล่าเขาและคุณค่ะโบจะเปิดไพ่ทั้งหมด2ฝั่งนะคะ2กองนะคะซึ่งกองนึงเนี่ยจะมีไพ่ทั้งหมด8ใบเลยเราจะอ่านนะคะฝั่งนึงเป็น energy ของเขาฝั่งนึงเป็น energy ของคุณพลังงานของเขาแล้วก็พลังงานของคุณเปิดควบคู่กันไปนะคะแล้วก็อ่านให้คุณฟังนะแล้วจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบเหมือน Random อะซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเป็นพลังงานของใครนะคะแล้วก็เบื้องต้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะเพราะไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งแต่เบื้องต้นเนี่ยอยากจะแนะนำว่าให้คุณ ดูก่อนว่าใช่ราศีของคุณไหมวันที่เกิดของคุณหรือเปล่านะหรือวันที่เกิดของคุณหรือเปล่าหรืออายุหรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวคุณหรือเปล่า energy ของคุณหรือเปล่าเอาง่ายๆอ่ะประมาณนี้ นะคะแล้วก็ฟังไปให้จบโอเคนะคะแล้วก็พยายามรับหรือดึงดูดไปแต่พลังงานที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งมันไปเนาะปล่อยผ่านมันไป โบขอบคุณนะคะสำหรับคนที่คอย support ช่องแล้วก็ไม่ใช่แค่ช่องทางใน YouTube อย่างเดียวนะคะใน TikTok ก็ดี Facebook Fanpage ก็ดีหรือช่องทางส่วนตัวใดๆก็ดีรวมทั้งผู้ที่บูชาเครื่องรางนะคะหรือของมงคลหรืออะไรใดๆก็ดีโบขอบคุณมากๆเลยขอให้ทุกๆท่านนะคะเป็นที่รักของเทวดานางฟ้าทุกๆคนเลยนะคะส่วนใครที่เป็นพลังงานลบๆโบก็จะปล่อยผ่านนะคะเพราะว่าแต่ละคนน่ะวิธีคิดหรือว่า mindset มันไม่เหมือนกันนะเราโตมาคนละครอบครัวเราโตมากับการแบบถูกเลี้ยงดูหรือถูกสอนที่มันไม่เหมือนกันอันนี้โบอภัยทุกคนแหละ <laughs> นะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะนะอ่ะไปกันดีกว่าเนาะวันนี้เราเปิดไพ่ที่มันตรงกับวันพระด้วยเนาะโอ้เอาสิ ก่อนหน้านี้เราก็ทำพิธี กาลีชยันตีมานะแล้วก็ ถวาย เครื่องสักการะองค์พ่อพระพิฆเนศรวมทั้งวันที่9เดือน9นะคะก็จะมีการบวงสรวงองค์พ่อพระพิฆเนศที่บ้านเหมือนกันแล้วก็ วันที่19นะคะถึงกี่วันนะตั้งแต่วันที่19เป็นต้นไปอีก9วันนะคะมันจะเป็นวันคเนศจตุรถีนะคะในช่วงระยะนี้ก็อาจจะไม่ได้อัพคลิปบ่อยสักเท่าไหร่นะคะนะเพราะว่ามันเป็นเดือนเกิดโบด้วยไง <laughs> นะก็ อ่ะเริ่มกันเลยแล้วกันนะขออนุญาตแบ่งไพ่นะคะสองฝั่งเนาะ ฝั่งละ8ใบนะคะเรามาดูกันว่าวันนี้จะพูดเรื่องราวความรักของใครนะคะ3แล้วนะ4ค่ะ5ค่ะ6ค่ะ7ค่ะ แล้วก็8ค่ะนะส่วนใครที่อยากจะบูชานะคะน้ำหอมนะคะ น้ำหอมสายมูน้ำหอมเสริมเสน่ห์นะคะก็ทักมาที่ Facebook Fanpage นะคะหรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างคลิปเนาะ อ่ะเรามาดูนิดนึงนะคะ เรามาดูนิดนึงว่าวันนี้ไพ่จะเล่าเรื่องราวของใครขออนุญาตเปิดไพ่ใบแรกนะคะว่าเขาคือใคร เขาคือคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็เห็นพลังงานของคนที่มี เป็นธาตุลมเนี่ยนะ เป็นธาตุลม นะคะ มีนกรกฎพิจิกมิถุนตุลกุมอ่ะ เยอะไปไหมอ่ะ เยอะไปไหม <laughs> นะมันตัวคุณก็น่าจะเป็นคนที่เกิดในราศีเดียวกัน โอเคเอาอย่างนี้ ทั้งคุณและเขาเกิดในธาตุเดียวกันบางผู้บางคนเกิดราศีเดียวกันด้วยโอเคนะเก็ตไหม <laughs> เพราะว่าเปิดหน้าไพ่มามันมี energy ที่มันแบบสอดคล้องกันเหมือนคุณนิสัยคล้ายๆกันนะ ทีเนี้ยช่วงเนี้ยเหมือนตัวเขาเองอะค่ะ ขออภัยค่ะตอนเนี้ยโบมองว่าคนที่คุณมาคุยด้วยเนี่ย เขาอาจจะเกิดในตัวเลขวันที่เกิดนะทุกคนฟังให้ดีๆ อาจจะติดเลข7ในวันที่เกิดนะคะเช่นเกิดวันที่7 17 27นะคะ1นะ10 11 30 30 31 21นะคะ แล้วก็มีเลข1และเลข7ในชีวิตเยอะอันนี้คือพลังงานของเขาหรือตัวเลขในชีวิตของเขา นะมีเลข1เลข7ในชีวิตเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้เขาน่าจะเกิดใน มีความเป็นมังกรด้วยนะมี energy ของความเป็นมังกรด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดธาตุอะไรคุณและเขาโบมองว่าน่าจะเป็นธาตุเดียวกัน นะแต่หลักๆเลยน่าจะเป็นมีนกรกฎพิจิกแล้วก็มังกร ทีเนี้ยโบเห็นพลังงานของเขาเป็นคนที่ช่วงเนี้ยเขาค่อนข้างยุ่งนะคะ ชีวิตเขาค่อนข้างยุ่งมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำมีอะไรหลายอย่างที่ต้องเลือก แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ ตัวเขาอะ อยากจะไปโฟกัส คนคนนี้เป็นคนแบบ โบมองว่าเขาอะ มัน ลวนเลเนาะดูเป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองเท่าไหร่เลย เพราะการที่เราจะมั่นคงกับอะไรมากๆเราต้องไม่ยุ่งเนาะแล้วเราก็ต้องมีสติเราต้องมีสมาธิด้วยเนาะใช่ไหม เนาะเหมือนเขามี choice เยอะในชีวิตอะเขามี choice มีอะไรเลือกที่จะต้องทำเยอะเกินไป คือยุ่งเกินไปอะชีวิตมันยุ่งเกินไปอันนี้คือพลังงานของเขาส่วนของตัวคุณเนี่ยดูเหมือนแบบ คุณน่าจะมีเลขในวันที่เกิดค่ะคุณอาจจะเกิดราศีมิถุนด้วยก็ได้นะ คุณอาจจะเกิดราศีมิถุนด้วยก็ได้นะแล้วก็โบเห็นพลังงานของคนที่ มีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลข3แล้วก็เลข6นะคะ เลข3แล้วก็เลข6แล้วก็เลข2เช่นเกิดวันที่3วันที่6วันที่2นะคะ13 16 12นะคะ23 26 22นะคะ20ด้วยแล้วก็30 31 26ด้วยนะ แล้วก็ดูเหมือนในชีวิตคุณอ่ะชีวิตคุณจะมีเลข2เลข3เลข6ตัวเยอะด้วยแล้วก็คุณเนี่ย โบเห็นคนที่แบบ คุณน่ะช่วงเนี้ยคุณน่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นการกุศล เช่นช่วงเนี้ยเอาเวลาไปทำบุญเยอะมากทำบุญบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ย หรือผู้บางคนเพิ่งไปทำบุญมาเนี่ยแล้วมาดูแล้วมานั่งดูคลิปเนี้ยหรือเมื่อเร็วๆเนี้ยใช่ไหม หรือบางคนอาจจะไปแบบ ไป มูลนิธิไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเร็วๆเนี้ยก่อนหน้าเนี้ย ใช่ไหมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ แล้วก็ดูเหมือนกับตัวคุณอะโบมองว่าคุณเป็น energy ของคนที่แบบ ดูเหมือน มีความสุขค่ะมีความสุขเป็นคนที่มีความสุขและสามารถแบ่งกับคนอื่นได้ด้วยแบ่งปันให้กับคนอื่นได้ด้วย ซึ่งมันต่างกับเขามาก พลังงานของคุณกับเขามันต่างกันมากณเวลานี้ณตอนนี้ทีนี้เปิดไพ่ของเขาเพิ่มเติมนิดนึง โอ้โหมากจริงๆมากจริงๆโอ้โหเนี่ย ต่างกันเยอะมากชีวิตเขาไม่มีคำว่าหยุดนิ่งเลย ชีวิตเขาเดินทางบ่อยทำอะไรบ่อยแล้วเป็นการเดินทางที่เหมือนแบบเหนื่อยไปเฉยๆอะเสียไปเฉยๆอะเสียเวลาเสียเวลาไปเฉยๆหรือถ้าเกิดว่าเขาทำงานอย่างเงี้ย เหมือนตัวเขาก็พยายามแบบ active action แต่ทำโดยที่แบบไม่วางแผนอะไรอะทำตามใจตัวเองอะ ส่วนตัวคุณเนี่ย เวลาจะทำอะไรก็ตามนะดูเหมือนกับว่าคุณอะมีเป้าหมาย มีผู้ช่วย มีคนช่วยคิดจะทำอะไรจะเริ่มต้นทำอะไรก็มีสติ คุณเป็นคนที่ทำงานไม่ใช้แรง ส่วนเขาเป็นคนที่ทำงานใช้แรง คุณเป็นคนทำงานด้วยสมอง คุณเป็นคนทำงานด้วยใจ คุณเป็นคนที่ทำงานด้วยการแบบ คือไม่เหนื่อย ซึ่งต่างกับเขาเขาเหนื่อย นะคะ ตอนนี้พลังงานของเขาเป็นพลังงานของคนที่ ถ้าให้ดูนะ เหมือนคุณกับเขาอะมันมีความต่างและความไม่เหมาะสมของกันอยู่ นะ ซึ่งตอนนี้ตั้งแต่เปิดไพ่มา2ใบยังไม่รู้ว่าคุณอยู่สถานะอะไรเลยเอาดีๆ <laughs> เขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณ เขาอายุน้อยกว่าคุณ แล้วเขาเป็นคนเติบโตช้าทำอะไรแบบ ตามใจตัวเอง ส่วนคุณเนี่ยประสบความสำเร็จไปนานแล้ว ประสบความสำเร็จไปเยอะและ บางคนอาจจะแบบว่า เจอเป้าหมายชีวิตของตัวเอง แล้วก็ไปโฟกัสที่เป้าหมายชีวิตของตัวเอง แล้วส่วนเขายัง นะ ส่วนเขายัง บางคนอาจจะอายุเยอะกว่าเรา แต่ว่ายังไม่ได้สำเร็จ ยังไม่ได้พัฒนาตัวเองเท่าเรา นะ อันนี้คือพลังงานของเขาและของคุณ ทีนี้สิ่งที่คุณมองไปที่เขาและสิ่งที่เขามองไปที่คุณคืออะไรอะ สิ่งที่คุณมองเห็นตัวของเขาว่าโบมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของ สิ่งที่เขามองไปที่คุณขออภัยค่ะ สิ่งที่เขามองมาที่คุณน่ะ เขาเห็นในส่วนของคนที่ น่าเข้าหา น่าเข้าหาจังเลย รู้แล้ว เริ่มรู้แล้ว energy ของคน ของสถานะอะไร เริ่มรู้แล้ว เขาเห็นว่าคุณน่ะ เขา ดูคุณมานานแล้ว เหมือนเขาอยู่และดูคุณมานานแล้ว เขาส่อง เขาดู เขาจับตามองชีวิตคุณมานานมากแล้ว และเหมือนกับเขาเคย action กับคุณแหละ แต่ เขาหยุด ตอนนี้เขาหยุด นะ อันนี้สิ่งที่เขามองไปที่คุณ คือคุณคือคนที่อยู่ ในโลกอีกใบของเขาอ่ะ เราก็บอกแบบนี้เลยนะ ในโลกอีกใบของเขาอ่ะ ส่วนสิ่งที่คุณมองไปที่เขาอ่ะ คือ อะไรวะคนเนี้ย มันใช่เหรอ ดูวุ่นวายเนาะ คนนี้ดูแบบ เห็นแล้วไม่ถูกใจเลยอะ ทำอะไรดูแบบ อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเป็นคนแบบ <laughs> คือคุณเห็นเขาแล้วคุณรู้สึกหัวปวดอะ ปวดหัว หัวปวด หรือว่ามันมีพลังงานของคนที่แบบ เฮ้ย ใครทำไมแบบยุ่งวุ่นวายกับชีวิตตัวเองได้ขนาดนี้ มีด้วยเหรอวะ คนที่ยุ่งกับชีวิตตัวเองได้ขนาดเนี้ย โดยที่ไม่สนใจใครเลย โดยที่ไม่สนใจคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณแอบสงสัย คุณแอบสงสัย อ่ะ พลังงานของเขานะคะ ตั้งแต่เปิดไพ่มานะทุกคนโบแบบนั่งแบบดีใจแบบ เฮ้ยทำไมเขาเป็นคนที่แบบแปลกได้ขนาดเนี้ย คนนี้นะทุกคนโบมองว่าเขาน่าจะมีคนที่ อยู่ในชีวิตเขาแล้วทำให้ชีวิตเขาแบบมันเป๋อะ เหมือนเขาอะมีคนคนหนึ่งในชีวิตแล้วตัวเขาเองอะ เขาอยากเป็นอิสระ โบรู้แล้วว่าทำไมพลังงานเขามันดูวุ่นวายขนาดเนี้ย เหมือนเขาอะ ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เหมือนชีวิตเขายุ่งวุ่นวายเพราะมันมีหลายคนทำให้เกิดเรื่องหรือเกิดปัญหาหลายเรื่องในชีวิตเขาเช่นพ่อจะเอาแบบนั้นแม่จะเอาแบบนี้พี่จะให้เป็นอย่างนั้น เพื่อนจะให้ทำอย่างนี้ลูกน้องเป็นอย่างงู้นลูกน้องเป็นอย่างนี้หรือแม้แต่คนที่เขาชอบหรือคนที่เขารักหรืออยู่ในชีวิตเขาอีกคนหนึ่ง ต้องการแบบนั้นต้องการแบบนี้จนเขามีความรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะ เฮ้ยทำไมชีวิตมันยุ่งวุ่นวายขนาดนี้วะดูแบบไม่ happy เลย แล้วตัวเขาดูแบบมันหม่นน่ะมันหม่นซึ่งต่างจากคุณมาก energy ของคุณน่ะไพ่ใบแรกก็เป็นไพ่6ถ้วยและไพ่ใบที่2ก็เป็นไพ่6เหรียญแหละ คุณเป็นคนที่เติมเต็มใครได้เต็มที่มีพลังงานบวกมีชีวิตที่แบบ ไม่ได้เดือดร้อนบอกเลยว่าไม่ใช่คนเดือดร้อนคุณไม่ใช่คนเดือดร้อนคุณไม่ใช่คนไม่มีคุณเป็นคนมีแล้วคุณก็เป็นคนแบบใช้ชีวิตแบบสบายมีลูกน้องมีคนเข้าหาคือมีแบบมีหลายอย่างในชีวิตที่แบบว่าสามารถแบ่งปันสู่คนอื่นได้ แล้วทำอะไรได้ตามใจตัวเองจะใช้จะจ่ายอะไรก็ไม่ต้องแบบเอ้ยคนนั้นต้องทำอันนู้นคนนั้นต้องทำดูเหมือนเป็นคนมีภาระแต่ไม่ได้ลำบากแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจใครอยากซื้ออะไรก็ซื้ออยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือพลังงานของคุณทีเนี้ยขอดูนิดนึง คุณกับเขาเป็นอะไรกันขอ confirm อีกนิดนึง อีกนิดนึงคุณกับเขาเป็นอะไรกัน โอ้โห โอ้โห คุณกับเขาเป็นคนที่ โบเห็นคนที่มันมีความเป็นเนื้อคู่ โบเห็นพลังงานของคุณเป็นเนื้อคู่ แต่โบบอกก่อนนะคำว่าเนื้อคู่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดนะแต่คำว่าเนื้อคู่ในที่นี้ คือคนที่ต้องเข้ามาอยู่ในชีวิตของกันได้รักกันได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้มีความสุขหรือมีอะไรร่วมกัน พอหมดบุญแล้วก็ แยกจากกันด้วยดี แบบเนี้ย คุณคือคู่เขาเขามองว่าคุณน่ะคือคู่ของเขา เนี่ยสิ่งที่เขามองมาที่คุณคือคุณคือคู่ของเขาคุณคือความสำเร็จ ในชีวิตความรักคุณคือความสำเร็จ ในหัวใจของเขา มันอาจจะเป็นความรักแต่คุณยังไม่รู้ ส่วนสิ่งที่คุณมองมาที่เขาก็คือ คุณคิดว่าเขาคือคนที่ เฮ้ยเหมือนมันมีความผูกพันอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะ เหมือนคุณเก็บอะโบมองว่าเขาว่าน่าจะแอบชอบคุณ มากๆแต่ตัวคุณนะคะถามว่าชอบเขาไหมโอเคไหมโอเคชอบ แต่คุณไม่สามารถลุกไปแสดงออกหรือไป action ให้เขารู้ได้ว่าคุณ อยากให้เขามาอยู่ในชีวิตมากๆ เพราะโบมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่รักคนเป็นรักตัวเองรักคนเป็นแล้วก็คุณมีชีวิตที่ดีอยู่แล้วคุณอาจจะเกิดราศีกันย์ก็ได้นะคะ เขาก็อาจจะเป็นราศีมิถุนก็ได้นะ ลัคนาราศีมิถุนลัคนาราศีกันย์เนี่ยฝั่งตัวคุณ เขาก็มี energy ของความเป็นมิถุน ทีนี้อยากรู้ว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปอะนะทำไมเขาถึงมีพลังงานแบบนั้น อ๋อแสดงว่าเขากำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอ่ะคุณ เพราะอะไร โอ้ รู้แล้ว คุณเป็นคนที่คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วหายไป คุณกับเขาไม่ได้คุยกัน เพราะคุณมีความรู้สึกว่าเขายุ่ง หรือเขามีปัญหาในชีวิตหรือเปล่าคุณเลยไม่อยากเข้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาในช่วงนี้คุณก็เลยไปโฟกัสเรื่องชีวิตตัวเองความสุขความสำเร็จของตัวเองก็ปล่อยเขาไปตามยถากรรมไม่คุยก็ไม่เป็นไรยุ่งใช่ไหมโอเคตามสบายบ๊ายบายอะไรอย่างเงี้ยจนเขามีความรู้สึกว่าแสดงว่าระหว่างที่คุณคุยกันก่อนหน้านี้คือมันมีความรู้สึกดีมีความรักมีความห่วงใยซึ่งกันและกันจนเขาคิดว่าคุณคือคนในครอบครัวและคือคนในหัวใจของเขาไปแล้วค่ะแต่ณตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเขากำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเพราะเขารู้สึกว่าเขากำลังจะเสียคุณไปเหมือนคุณเนี่ยคิดที่จะกำลังหันหลังหรือจะ move on จากเขา ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายบอกอะไรไหม อ่ะตัดสินใจอะไรเธอ มาเลยในหนึ่งไม้เท้าเอาแล้วไง อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะนะโอเคเข้าใจแล้วคุณคือคนที่คุยกัน แล้วมีสถานะให้กันแล้ว บอกความรู้สึกกันไปละ คุยกันเยอะมากๆคุยกันแทบทุกวัน แต่หายไป ไม่กี่วันก็ว้าวุ่น กันเลยทีนี้ <laughs> เขาก็เลยอยู่ไม่เป็นเหมือนเขากำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเคลียร์อะไรที่มันอยู่ข้างหลังที่มันวุ่นวายทั้งหมดเนี่ย นะ เขาสับสนเขาเริ่มสับสนนะโบมองว่าเขาไม่โอเค เขาก็เลยคิดที่จะตัดสินใจที่จะ กล้า เริ่มต้น action กับคุณ เริ่มต้นแสดง สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยทำกับคุณ อันดับแรกเลยโบมองว่า เขาจะหาเวลานะคะ เขาจะ เขาจะวางแผนหาเวลามาหาคุณ เขากำลังวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้เจอกับคุณ เขากำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้ตัวคุณรู้ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขามีความต้องการคุณมากๆเลย มันไม่ใช่แค่ความคิดถึงค่ะ มันคือเรื่องของร่างกายด้วย เพราะไพ่ไม้เท้ามันเป็นไพ่ของความที่แบบมันเป็นธาตุไฟเนาะ มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการแบบ เรื่องทางใจล้วนๆ เรื่องทางร่างกายนะ เขาอยากกอด อยากแบบ อยากแบบมีอะไรแบบ ร่วมกันกับคุณอะมีความสัมพันธ์ที่แบบดีร่วมกันกับคุณนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นคุณก็รับมันแหละ โบมองว่าคุณจะได้รับมันเร็วๆนี้เห็นไหม คุณจับไปแล้วอันนึง คุณมีความมั่นคงกับเขาแหละ ต่อให้คุณจะอยาก move on ครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ดูเหมือนว่าคุณไม่ได้ move on บ่อยอะหน้ารอบเนี้ยน่าจะเป็นรอบที่3ที่คุณแบบเขาหายไป น่าจะเป็นรอบที่2หรือรอบที่3ที่เขาแบบหายไป อาจจะหายไปไม่นานมาก บางคนอาจจะหายไปแค่3วัน บางคนว่าอาจจะหายไปแค่3อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ยอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย มาหมดนี้อีกแล้วหรอ นะ น่าจะประมาณเนี้ย น่าจะเป็นอย่างเงี้ย on on off off ประมาณ 2-3 รอบนะคะ แล้วก็เนี่ย เหมือนรอบเนี้ยเขาก็จะกลับมาเพื่อที่จะ action อะไรบางอย่างกับคุณอย่างที่โบบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นะ ยังไงก็โบมองว่าถ้ามันเป็นเรื่องราวของคุณมันก็จะเป็นตั้งแต่ต้นเลยนะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แค่นั้นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีพลังงานที่ดีๆ ดึงดูดพลังงานที่ดีๆไป อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้เนาะ ก็อันนี้มันเป็นดวงรวมนะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ การที่แบบว่ามาเปิดไพ่เรามาอ่านไพ่เนาะ เราไม่ใช่หมอดูเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามองว่าเป็นหมอดูก็ได้นะคะ นะ ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ